ตายตาหลับ เผยความจริงพระอภัยมณีสมสู่กับนางเงือกยังไง ตั้งแต่เรียนวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณี บทประพันธ์เลืองชื่อของสุนทรภู่ บางคนอาจจะไม่เอะใจ แต่ก็มีหลายคนที่สงสัยมานาน พระอภัยมณีสมสู่กับนางเงือกได้อย่างไร ทั้งที่ต่างสายพันธุ์กัน สรุปแล้วใช้วิธีไหนกันแน่ถึงได้มีสุดสาครออกมาได้ วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง พระอภัยมณีสมสู่กับนางเงือกยังไงมาให้ฟังกัน จะได้นอนตายตาหลับสักที Facebook Page เขียนไทยได้นำข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับพระอภัยมณีเอ็กกับนางเงือกทางไหนมาเฉลย ด้วยความที่เป็นคำถามคาใจมานาน ในเมื่อนางเงือกมีรูปเป็นนาง มีหางเป็นปลา แต่พระอภัยมณีทำวิธีไหน ทั้งคู่ถึงมีลูกชายสุดสาครออกมา ทางเพจเขียนไทยเฉลยว่า เงือกในพระอภัยมณีนั้น รูปร่างเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง มีแขนมีขา และมีหางปลาด้วย เมื่อมีขา ฉะนั้นหางปลาต้องอยู่ที่ก้น พอตัดหางที่ก้น ก็จะกลายเป็นมนุษย์บริบูรณ์ ยืนยันว่าเงือกมีแขนขา ซึ่งข้อความทางเพจเขียนไทย เขียนไว้ดังนี้ คนที่รู้จักเรื่องพระอภัยมณี คงเข้าใจในเบื้องต้นว่า พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณถูกให้ออกจากเมืองมา จนนางผีเสื้อลักพาตัวไป จากนั้นอยู่ด้วยกันจนมีพยานรักด้วยกันหนึ่งชีวิต คือสินสมุทร วันหนึ่งผีเสื้อสมุทรออกจากถ้ำไปหาอาหาร สินสมุทรจึงออกไปเที่ยวเล่นน้ำ ขณะสินสมุทรว่ายน้ำอยู่ ได้เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาด ในบทประพันธ์ได้กล่าวไว้ว่า ด้วยหน่อนาฏชาติเชื้อ ผีเสื้อสมุทร ดำไม่ผุดเลยทั้งวันก็กลั้นได้ ยิ่งถูกน้ำกำลังยิ่งเกรียงไกร เที่ยวเลี้ยวไล่ขี่ปลาในสายชน ระรอกซัดพัดเข้าในปากฉลาม ลอดออกตามซีกเหงือกเสือกสลน เห็นฝูงเงือกเกลือกกลิ้งมากลางชน คิดว่าคนมีหางเหมือนอย่างปลา สิ่งมีชีวิตประหลาดที่เรียกว่าเงือกนั้นเป็นคน แต่มีหางเหมือนปลา ทำให้หลายคนเข้าใจว่าท่อนบนของเงือกเป็นคน ส่วนท่อนล่างเป็นปลา เมื่อพระอภัยมณีได้นางเงือกจนเกิดโอรสคือสุดสาครขึ้นมา ทำให้คนอ่านคิดกันเล่นๆว่า พระอภัยมณีได้กับนางเงือกทางไหน แล้วก็มีคนให้คำตอบแบบขำๆว่า เข้าทางไหนก็ออกมาทางนั้นแหละ ซึ่งนางเงือกก็ได้สำรอกสุดสาครออกมาทางปาก และในบทอัศจรรย์ระหว่างพระอภัยมณีกับนางเงือก ก็ไม่ได้บอกลึกซึ้งถึงเส้นทางด้วย ซึ่งขอไม่เอ่ยบทอัศจรรย์แล้วกัน มันจะหวาดเสียวเกินไป แต่ยิ่งสงสัยเข้าไปอีก ถ้าใครอ่านพระอภัยมณีถึงช่วงท้ายที่พบว่า นางเงือกนั้นได้ถูกพระอินทร์ตัดหาง เพื่อให้นางเงือกกลายเป็นมนุษย์ นางเงือกเมื่ออาศัยอยู่กับพระฤาษีที่เกาะแก้วพิสดาร ก็ภาวนารักษาศีล จนกระทั่งอานิสงส์ของนางทำให้ที่นั่งของพระอินทร์นั้นแข็ง จากนั้นพระอินทร์ก็ลงมาทำให้นางเป็นมนุษย์ด้วยการตัดหาง เพื่อให้นางเงือกได้กลับไปหาสุดสาคร ที่ในขณะนั้นเป็นกษัตริย์แล้ว ปัญหาคือ ถ้านางเงือกมีท่อนบนเป็นคน ท่อนล่างเป็นปลา เมื่อตัดหางแล้วจะเป็นมนุษย์ได้อย่างไร ตอนพระอินทร์มองลงมาดูโลก เห็นนางเงือกนั้นมีบทบอกลักษณะนางเงือกว่า เห็นมัจฉาภาวนาสติตั้ง ที่ริมฝั่งคงคาชลาสิน รูปเป็นนางหางเป็นปลาอยู่วาริน นิสงศีลดลพระทัยให้เมตตา เห็นปลากำลังภาวนาอยู่ที่ริมน้ำ รูปร่างเป็นมนุษย์ผู้หญิง มีหางอาศัยอยู่ในน้ำ อานิสงส์จากการถือศีลของนาง ทำให้พระอินทร์มีใจเมตตาต่อนาง จากวรรค รูปเป็นนาง หางเป็นปลา อยู่วาริน ถ้ารวมกับบทตอนที่สินสมุทรพบนางเงือกว่า คิดว่าคนมีหางเหมือนอย่างปลา แล้วจะพบว่า เงือกในพระอภัยมณีนั้น รูปร่างเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง มีแขนมีขา และมีหางปลาด้วย เมื่อมีขาฉะนั้นหางปลาต้องอยู่ที่ก้น พอตัดหางที่ก้นก็จะกลายเป็นมนุษย์บริบูรณ์ ยืนยันว่าเงือกมีแขนขา จากตอนที่นางผีเสื้อสมุทรจับพ่อแม่เงือกกิน ซึ่งมีปรากฏอยู่ในหนังสือแบบเรียนด้วย กล่าวว่า แล้วนางยักษ์หักขาฉีกสองแขน ไม่หายแค้นเคี้ยวกินสิ้นทั้งคู่ สรุปว่าเงือกไทยไม่ใช่ mermaid แบบฝรั่ง ที่มีท่อนบนเป็นคน ท่อนล่างเป็นปลา แต่เงือกไทยเป็นคน แต่มีหางปลาออกไปทางก้น และพระอภัยมณีสมสู่กับเงือกแบบที่ทำกับมนุษย์ปกติ เสริมข้อหนึ่ง นางเงือกเมื่อเป็นพระราชมารดาได้รับการสถาปนาเป็นนางจันทวดีพันปีหลวง เสริมข้อสอง นางเงือกไม่ได้สำรอกสุดสาคร แต่คลอดด้วยฤทธิ์ของฤาษีและเทวดาในเกาะ ส่วนนี่คือภาพพระรามตัดหางมัจฉานุจากเรื่องรามเกียรติ์เพื่อเทียบเคียงการตัดหางนางเงือกในเรื่องพระอภัยมณี แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าพระอภัยมณีสมสู่กับนางเงือกยังไง และนางเงือกของไทยนั้นมีขาหรือไม่